รายได้จากบ่อนมันเพราะด่านปิดนี่มันมันช็อกอย่างที่ผมบอกมันช็อกครับและยังมาพูดถ้านักจิตวิทยาของประเทศไทยแปลความออกมานะครับดูอาการกิริยาลักษณะที่มันออกมาโพสต์ว่าปิดร้อยปีมันก็ไม่ตายเนี่ยคือคนมันตะแบงครับคนมันตะแบงไอ้แก่ฮุนเซนมันตะแบงนะครับแม่ไอ้สมรังสีสมมติว่าไอ้ฮุนเซนสิ้นอำนาจไปถ้าสมรังสีมีอำนาจแม่งก็สะบัดซ้ายสะบัดขวานะครับนิสัยแม่งก็เหมือนเหมือนกันแหละครับไอ้สมรังสีนี่นะครับมันต้องเอาให้สิ้นสภาพก่อนนะกองทัพของเขมรเนี่ยต้องเอาให้ให้หมดอาวุธยุทธภัณฑ์นะครับผมมองว่าถ้าเตียบันมามีอำนาจเนี่ยมันยังพอคุยกันรู้เรื่องนะยังไม่เป็นภัยกับประเทศไทยเท่าไหร่นะครับถ้าเตียบันนะครับไอ้สมรังสีก็พอกับไอ้ฮุนเซนแล้วครับเผลอๆจะหนักกว่าไอ้ฮุนเซนด้วยแต่อำนาจในการสั่งการให้ทหารรบหรือบุกอะไรเนี่ยมันยังไม่เท่าไอ้ฮุนเซนนะแต่ยากครับยากนะครับยากที่สมรังสีจะขึ้นมามีอำนาจในกัมพูชานะครับเข้าประเทศยังไม่ได้เลยสมรังสีเข้าประเทศยังไม่ได้เลยนะครับเข้าก็จะถูกลอบสังหารอีกไม่มีฐานทหารหนุนนะครับประชาชนชาวกัมพูชาก็ไม่กล้าที่จะออกมาประท้วงเรียกร้องอะไรแบบประเทศไทยนะฮะนั่นรายได้หลักของฮุนเซนเลยครับจีนเทาแก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวงรายได้จากบ่อนนี่เป็นรายได้หลักเขาเลยครับไอ้เรื่องศาลโลกที่ไอ้ฮุนมาเน็ตเอาไปฟ้องใช่ไหมครับอันนั้นมันสร้างภาพไปอย่างนั้นแหละครับเราไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายศาลโลกไม่มีคู่กรณีศาลโลกพิจารณาอะไรไม่ได้แล้วครับมันต้องรบกันกับเขมรเนี่ยให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับเอาให้มันจบจบไปนะครับถ้าส่วนตัวผมมองว่าเตียบันยังดีกว่าเตียบันยังมีอำนาจทางทหารอยู่บ้างนะครับและทันให้ฮุนเซนนะครับอย่างน้อยเขาก็ยังมีเชื้อสายเป็นคนไทยนะครับเป็นคนไทยเกาะกงนะฮะเว้ยถ้าสมรังสีมามีอำนาจเดี๋ยวก็โดนปฏิวัติอีกครับในกัมพูชานะครับขึ้นมามีอำนาจไม่ได้แล้วครับกัมพูชายังไม่เจริญนะครับทหารยังมีอำนาจให้สมรังสีมาถ้ามาจากการเลือกตั้งนะให้ถล่มทลายให้ถล่มทลายก็จริงนะครับขึ้นมาเป็นนายกเดี๋ยวก็โดนยึดอำนาจเดี๋ยวก็โดนยึดอำนาจหรือโดนลอบสังหารนะครับถ้าเตียบันนี่ยังประคองได้ยังประคองได้ยังมีลูกหลานเป็นทหารเยอะยังมีอำนาจมายาวนานนะพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้นะกับไอ้ไอ้ไอ้ฮุนเซนนะครับผมว่าเจรจากันที่จะนัดเจรจากันวันที่เท่าไหร่วันที่สิบมั้งเจรจาไปก็เท่านั้นแหละครับ คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับอย่างที่ผมบอกนะเจรจากันมาห้าสิบปีแล้วใครจะล้มฮุนเซนได้ในโลกนี้มันก็ประเทศไทยนี่ไงถ้ามันเปิดศึกรอบเนี้ยก็ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับบินไปถล่มแม่นเลยเช็คพิกัดเป้าหมายมันได้อยู่แล้วมันอยู่ที่ไหนนะครับครึ้มเข้าไปนะครับไอ้ตระกูลฮุนมันหมดไปก็ดีครับการเมืองกัมพูชาเปลี่ยนแปลงยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะถ้าจะไปหวังชาวกัมพูชาโค่นฮุนเซนเนี่ยผมว่ายากยากนะครับมันวางเครือข่ายไว้หมดทหารเป็นของมันหมดมันให้ลูกให้ลูกชายเป็นผู้บัญชาการทหารบกลูกชายเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรอง มันให้คุมอำนาจไว้หมดยึดอำนาจไว้หมดนะครับแถมจ้างกองกำลังส่วนตัวไอ้ บี เอช คิว ด้วยให้เงินเดือนมากกว่าทหารทั่วไปตั้งเป็นสิบเท่านะครับกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยเราอย่าไปคิดเลยครับเอาเฉพาะเหตุการณ์ซึ่งหน้าดีกว่านะครับให้พี่น้องประชาชนก็เตรียมความพร้อมเข้าไว้แต่อย่าเพิ่งไปตกอกตกใจจนเกินเหตุนะครับอย่าไปเมาช่วงนี้อย่าไปเมานะครับอย่าไปเมาไม่ใช่พอเขาเกิดเหตุแล้วก็เมาเดินเซซ้ายทีเซขวาทีนะครับช่วงนี้ห้ามกินเหล้าเลยนะพ่อใหญ่ที่อยู่แถวภาคอีสานแถวแนวชายแดนนะครับเดี๋ยวขับรถไม่ได้นะครับสตาร์ทรถอีแตนรถอีต๊อกก็ไม่ได้นะครับกุญจงกุญแจอยู่ตรงไหนนะครับฉุกละหุกก็จะได้คว้าไปได้นะครับห้ามกินไปก่อนครับจนกว่าจะเหตุการณ์ปกติแล้วก็ค่อยไปกินย้อนหลังเอานะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเมาครับสถานการณ์อย่างนี้นะครับเรื่องเจรจานี่เขาก็เจรจาไปครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนไปเจรจาก็เจรจาไปครับนะครับไปเจรจาไปก็ว่าไปนะครับไอ้ฝ่ายที่จะต้องเตรียมความพร้อมที่จะรบกันก็ต้องเตรียมความพร้อมเข้าไว้ให้เต็มที่นะครับถ้าภาษาตำรวจทหารนะเตรียมความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ให้เครียดครับอย่าไปเครียดครับแต่ต้องอยู่ในความไม่ประมาทนะครับสถานการณ์มันบางทีคนบ้านนอกมันไม่ได้ฟังข่าวฟังอะไรแล้วครับไม่ได้ไปฟังข่าวเสพข่าวอะไรรถตำรวจตำรวจก็ต้องเติมน้ำมันเต็มถังนะรถตำรวจนะครับรถสายตรวจที่จะประกาศเตือนชาวบ้านเนี่ยรถดับเพลิงของอบต.ของเทศบาลก็ต้องเติมน้ำมันเต็มถังนะครับน้ำต้องเติมไว้เต็มถังเลยนะครับไม่รู้ไอ้จรวดเฮงซวยจรวดบั้งไฟพญานาคของเขมรนี่มันจะมาลงบ้านใครนะครับเกิดเหตุไฟมงไฟไหม้นะครับไฟฟงไฟฟ้าเขาก็ต้องเตรียมทั้งนั้นแหละไฟฟ้าประปาเนี่ยต้องแม้แต่หมอพยาบาลนี่ก็ต้องเตรียมนะครับผมคิดว่าทางราชการเขาส่งคงสั่งเตรียมความพร้อมเข้าไว้แล้วนะครับเราไม่ได้เป็นคนเปิดศึกก่อนหรอกครับดูว่ามันเขมรมันจะเปิดเราเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับพอดูแล้วนี่มันมัน ไม่เข้าท่าแล้วมันยิงยั่วเรามาสองวันแล้วอย่างที่ผมประเมินสถานการณ์ผมเป็นห่วงช่วงเปลี่ยนถ่ายนี่ไงฮะจนกระทั่งวันที่สองตุลาพอวันที่สามตุลานี่เราตั้งหลักได้แล้วเราตั้งหลักได้แล้วนะครับทางคนใหม่ทางผู้บัญชาการเหล่าทัพคนใหม่แม่ทัพคนใหม่เขาตั้งหลักได้แล้วนะครับ